สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นกันนะคะ ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่สามนะคะ ซึ่งระบอบการปกครองนะคะของสมัยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเราก็มีพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองเนี่ย มีการพัฒนาเป็นไปตามรูปแบบสถานการณ์นะคะทั้งภายในและภายนอกประเทศเลย ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเรามีรูปแบบการปกครองด้วยกันอยู่สองระบอบด้วยกันนะคะ ก็คือระบอบราชาธิปไตยนะคะ ระบอบราชาธิปไตยเนี่ยเราใช้ในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะ ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งไปจนถึงรัชกาลที่ ที่หก นะคะที่หก แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นระบอบประชาธิปไตย นะคะ ระบอบราชาธิปไตยที่เราใช้กันในช่วงสมัยรัชกาลที่หนึ่งจนถึงรัชกาลที่หกเนี่ย ก็จะมี มีอีกชื่อหนึ่งนะคะที่เราเรียกกันก็คือระบอบ สมบูรณาญาสิทธิราชย์นะคะ ก็จะเป็นระบอบที่มีพระมหากษัตริย์เนี่ยเปรียบดังสมมุติเทพเลยสูงส่งนะคะ แล้วก็ทรงมีพระราชอำนาจนะคะสูงสุดทางด้านการเมืองการการปกครองนะคะ มีฐานะเป็นเจ้าของของแผ่นดิน ซึ่ง นอกจากนั้นเนี่ยเมื่อทรงมีอำนาจสูงสุดแล้วเนี่ยก็ยังแต่ว่าพระองค์เนี่ยก็ยังทรงใช้พระราชอำนาจนะคะในกรอบของหลักการปกครองบ้านเมืองโดยใช้หลักธรรมเข้ามาในการปกครองดูแลนั่นเอง
ทศพิธราชธรรม
นะคะ ทีนี้มาดูพัฒนาการนะคะด้านการเมืองการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นกันนะคะว่าจะมีการจัดรูปแบบการปกครองอย่างไรกันนะคะว่าการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะคะมีการจัดระเบียบการปกครองอย่างไร
มาดู
นะคะ เป็นการปกครองในสมัยก่อนการปฏิรูปการปกครองนั่นเองนะคะในสมัยนี้นะคะในสมัยรัชกาลตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งนะคะหนึ่ง สอง สามในช่วงตอนต้นก่อนนะในช่วงตอนต้นเนี่ย เรามีในช่วงรัชกาลที่หนึ่งเนี่ย พระองค์ได้นำเอาการบริหารการปกครองนะคะมา มาจาก คงรูปแบบเดิมไว้มาจากสมัยอยุธยานะคะเพราะว่าทรงมองเห็นว่าการบริหารบ้านเมืองนะคะของในสมัยอยุธยาเนี่ยสามารถนำมาปรับใช้กับสมัย
ปรับ
รัตนโกสินทร์ตอนต้นได้ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ด้วย
นะคะได้
นะคะซึ่งในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยก็จะมีการจัดปรับรูปแบบเป็นสามรูปแบบด้วยกันนะคะ รูปแบบที่หนึ่งก็คือในการปกครองแบบราชธานีนะคะรูปแบบที่สองคือการปกครองแบบหัวเมือง นะคะแล้วก็รูปแบบที่สามคือการปกครองแบบท้องที่นั่นเอง อ่ะเรามาดูกันนะคะ เรื่องของการปกครองนะคะ ราชธานีนะเป็นการจัด ระเบียบนะคะการบริหารการปกครอง นะในราชธานีเขามีการจัดการปกครองอย่างไร จัดระเบียบอย่างไรนะคะ แรกเริ่มเลยนะคะ ก็คือพระมหากษัตริย์นะคะ พระองค์ก็ได้มีการให้ตำแหน่งนะคะ แก่ผู้ที่ดูแลนะคะ การปกครองในราชธานีหรือการปกครองส่วนกลางตรงนี้สองตำแหน่งใหญ่ๆด้วยกันนะตำแหน่งแรกก็คือตำแหน่งกรมมหาดไทย นะคะตำแหน่งกรมมหาดไทย ตำแหน่งที่สองคือตำแหน่งกรมกลาโหม นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสองกรมเนี้ยทำหน้าที่อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ใครเป็นผู้ดูแลบ้าง และก็ยังจะมีกรมย่อยๆนะคะ อีกสี่กรมด้วยกันนะคะก็คือกรมเวียง กรมวัง กรมคลัง กรมนานะคะ ซึ่งเราเรียกกรมสี่กรมนี้ว่าจตุสดม นะคะ ไปดูอันแรก กรมมหาดไทย ผู้ดูแลนะคะก็คือเป็นตำแหน่งอัครเสนาบดีนะคะตำแหน่งสมุหนายก ตราประจำตำแหน่งคือตราราชสีห์ นะคะ หน้าที่นะคะของ กรมมหาดไทยหรือหน้าที่ของสมุหนายกก็คือ ดูแลทหารและก็พลเรือนนะคะในหัวเมืองฝ่ายเหนือ เนาะตั้งแต่ภาคเหนือลงมานั่นเองนะคะ ต่อมากรมที่สองนะคะกรมกลาโหม นะผู้ดูแลก็คืออัครเสนาบดีเช่นเดียวกันนะคะแต่อยู่ในตำแหน่งสมุหกลาโหม ตราประจำตำแหน่งนะคะก็คือตราคชสีห์ หน้าที่ของสมุหกลาโหมคือดูแลทหารและพลพลเรือนนะคะในหัวเมืองฝ่ายใต้ กรมที่สามนะคะอันนี้เป็นกรมย่อยแล้วนะคะ ก็คือกรมเวียงหรือกรมเมืองนะคะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะคะเราเรียกว่ากรมนครบาล ผู้ที่ดูแลนะคะ มีตำแหน่งเป็นเสนาบดีนะคะก็คือเจ้าพระยายมราช หน้าที่ ของ กรมเวียงก็คือดูแลความสงบเรียบร้อยภายในราชธานี กรมวังนะคะมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะว่ากรมธรรมาธิกร ผู้ที่ดูแลก็คือเสนาบดีตำแหน่งเจ้าพระยาธรรมาธิกร หน้าที่นะคะก็คือดูแลกิจการในวัง นะดูแลเรื่องของพระราชพิธี และก็ยังมีการทำหน้าที่ในการพิพากษาคดีอีกด้วย ต่อมากรมคลังนะคะหรือกรมท่า มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะว่ากรมโกษาธิบดี ผู้ที่ดูแลตำแหน่งนี้นะคะเป็นเสนาบดีนะคะตำแหน่งเจ้าพระยาพระคลัง นะคะทำหน้าที่ก็คือดูแลรายได้รายจ่ายของแผ่นดินนะคะดูแลกรม พระคลังข้างที่กรมพระคลังสินค้านะคะ โทษทีค่ะไม่ใช่กรมพระคลังข้างที่นะคะกรมพระคลังสินค้านะคะแล้วก็ยังทำหน้าที่ในการติดต่อค้าขายหรือในตำแหน่งของทูตด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังทำหน้าที่ในการดูแลหัวเมืองฝ่าย ตะวันชายทะเลตะวันออกด้วย ต่อมานะคะกรมนา กรมนาทำมีชื่อนะคะอีกชื่อหนึ่งว่ากรมเกษตราธิบดี นะคะผู้ที่ดูแลตำแหน่ง กรมนานะคะเป็นเสนาบดีก็คือเจ้าพระยาพลเทพ หน้าที่นะคะก็คือดูแลเสบียงของแผ่นดิน และก็ยังทำหน้าที่ในการเก็บภาษีนะคะค่านาเก็บภาษีที่ประชาชนหรือราษฎรเนี่ยทำการประกอบอาชีพนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสรุปการปกครองนะคะทั้ง สองกรมใหญ่ๆนะคะซึ่งมีอัครเสนาบดีสองตำแหน่งนะคะในการที่ในการดูแลเป็นผู้ดูแลอยู่นะคะซึ่งก็คือสมุหนายก และก็สมุหกลาโหม นะคะนักเรียนสามารถที่จะแคปภาพตรงนี้สรุปย่อได้เลยนะคะรู้ว่าแต่ละกรมเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างทำตำแหน่งหรือใครดูแลอะไรบ้างนะคะ สามารถแคปภาพแล้วก็ไปดูได้เลย ต่อมานะคะก็คือเรื่องของการปกครองส่วนหัวเมืองอ่าเมื่อกี้เป็นการปกครองส่วนกลางหรือส่วนราชธานีไปแล้วทีนี้มาดูการปกครองส่วนหัวเมืองกันบ้างว่ามีการจัดการบริหารการปกครองอย่างไรนะคะที่เห็นเป็นกรอบรอบราชธานีนะคะก็ให้มาดูเป็นอ่าเป็นผังให้ดูว่าจะได้ดูง่ายขึ้นนะคะ อ่าตรงกลางคือราชธานีนะคะในราชธานีเมื่อกี้เราก็ดูไปแล้วว่าเขามีการจัดรูปแบบระบอบการปกครองระเบียบการปกครองอย่างไรต่อมามาดูในหัวเมือง อ่ากรอบที่ สั่นอยู่ตรงนี้ก็คือ หัวเมืองชั้นในอ่าอยู่ใกล้ราชธานีที่สุดเลย นะคะ อ่ากรอบต่อมา หัวเมืองชั้นนอกนะคะก็อยู่ไกลจากราชธานีออกไปอีก นะคะส่วนที่อยู่ไกลที่สุดอ่าสีเขียวก็คือหัวเมืองประเทศสลานะคะอันนี้ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าในแต่ละหัวเมืองมีหน้าที่นะคะหรือว่า มีการจัดการอย่างไร หัวเมืองชั้นในนะคะหัวเมืองชั้นในก็จะมีลักษณะนะคะของเมืองก็คืออยู่ใกล้กับราชธานีที่สุดเลย นะคะแล้วก็ยังมีการจัดลำดับของเมืองนะคะอยู่ในชั้นจัตวา ซึ่งใน การจัดลำดับนะคะก็มีการจัดลำดับการปกครองหัวเมืองเนี่ยในรูปแบบของมีการแบ่งนะคะเป็นจัตวาตรีโท เอกนะคะแล้วก็ราชธานีชั้นจัตวาเนี่ยอยู่ใกล้เมืองที่สุดเลย นะคะผู้ปกครองนะคะผู้ปกครองเมืองนะคะก็คือผู้หลัง นะคะตัวอย่างของเมืองชั้นจัตวานะคะก็คือเมืองพระประแดงแล้วก็เมืองนครเขื่อนขันธ์ หัวเมืองชั้นนอกนะคะ ลักษณะของเมืองก็คือเป็นเมืองที่อยู่ไกลจากราชธานีออกไปอีกอ่ะไกลจากหัวเมืองชั้นในออกไปอีก ฐานะของเมืองก็จะออกไปอีกนะคะ แบ่งเป็นลำดับไปก็คืออ่าชั้นเอก ชั้นโท แล้วก็ชั้นตรีนะคะ มีผู้ปกครองเมืองก็คือเจ้าเมือง นะตัวอย่างเมืองก็คือเมืองพิษณุโลกนะอยู่ไกลนะไกล กรุงเทพนะคะ นครสวรรค์ แล้วก็สงขลาเป็นหัวเมืองทางใต้ หัวเมืองประเทศสราชนะคะ ลักษณะนะคะของเมืองก็จะเป็นเมืองที่มีการปกครองตนเองนะคะ มีกษัตริย์ปกครองตัวเองเลยนะเป็นต่างเมืองของต่างชาติต่างภาษาเลยนะคะ สิ่งที่หัวเมืองประเทศราชต้องทำก็คือเรื่องของการส่งเครื่องราชบรรณาการ นะคะ มาให้ราชธานีเนี่ย สามปีต่อครั้ง นะคะ สามปีต่อครั้ง ผู้ปกครองเมืองหัวเมืองประเทศราชนะคะ ก็คือผู้ที่ปกครองตัวเองแหละ เขาก็จะมีกษัตริย์ของเมืองเขานะคะ หรือผู้นำ ของ ประเทศเขาเนี่ยปกครองตัวเองอยู่ ตัวอย่างเช่นนะคะ จำปาสัก เมืองจำปาสัก เมืองทวาย เมืองมะริดนะคะ อันนี้จำปาสักนะคะ ก็อยู่ทางประเทศลาวนั่นเองนะ ทวาย มะริดก็จะเป็นเมือง เมืองที่อยู่ทางแถบ ทางตะวันตะวันตก นะคะ เครื่องมือที่ใช้ในการปกครองบ้านเมืองนะคะ ก็คือกฎหมาย ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยก็จะมีกฎหมายที่เอาไว้ใช้ในการ ปกครองดูแลนะคะ ซึ่งมีการจัดทำประมวลกฎหมายในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ ก็คือกฎหมายตราสามดวง นะคะ ที่มีกฎ ที่มีเป็นรูปตราสามดวง มีดวงตาเนี่ยสามดวงประทับอยู่ นะคะ ซึ่งกฎหมายตราสามดวงเนี่ยก็คือมีตราราชสีห์ ตราคชสีห์ และก็ตราบัวแก้ว นะคะอ่ะอันนี้คือตรา ราชสีห์ เมื่อกี้ตราราชสีห์นะคะ ผู้ที่ดูแลหรือว่ามีตราราชสีห์ประจำตำแหน่งก็คือ สมุหนายกนะคะ ส่วนตราคชสีห์หรือตราพระคชสีห์เนี่ยก็จะมีผู้ดูแลก็คือสมุหกลาโหมนั่นเอง ส่วนพระบัวแก้วนะคะ หรือว่าตราบัวแก้วเนี่ยก็จะเป็นอของกรมท่านะคะ ที่เขาดูแลในเรื่องของทางทางทางชายฝั่งทะเลนั่นเอง นะคะ สาม สามดวงนี้ก็จะเป็นกฎหมายที่ใช้บังคับใน สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะ